โอ้โหมันอยู่นี่เฮ้ยเสร็จเท่า
สุดแล้ว ได้แล้ว
หนึ่งแต้มครับผม
เมนูแล้วได้เมนูแล้ว
ครับผมหอมผักชีใส่ลงไป
โอ้ปลาตัวนี้กินไส้เต็มท้องเลยนะ
พุงมันแหม คือคัดออกข้างแต่ว่า สวัสดีครับผมทักทายไปยังทุกๆคนที่เขารับชมช่องวันธรรมดาของผมครับมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาหาปลาครับผมกินข้าวปลากันครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสิมาเอาอยู่กับนี่ ลองปูเลยฝายหนาเขื่อนนะผมมันสิเป็นฝายกันน้ำอยู่ตอนน้ำมันลง ปลาอยู่นี่หลายครับกำลังเอาขึ้นมาคุณนะกระโดดตามอยู่เป็นเอาน้ำใหม่ข้างๆผมไล่เอานี่ มันเป็นซอกปูนมันแตกผมมันสิอยู่น้ำซอกหลืบเอาขึ้นหลายตัวแล้วไม่ตัวยังไงไปเดี๋ยวไปหาปลาครับผมเลยไปกินข้าวปลากันเนาะ
เจ้าเขาก็ต้มปลา
เฮ้ยคุณหมอ พูดคุณหมออยู่
ดึงมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย จวดคมคมคม เร็วเร็วมึงบ่ทันบ่ได้เด้
ยัง
ปลาหมอ คุณหมอ
เอาเลยน้ำลองปูนตู้ปลาอีกตัวนึง
เอา
แล้วลูกมัน
มามามาเว้อนี่แหละมันต้องสิ จุด เอาเลย อันนี้คือมือนี่เมนูเฮา
สิได้ ก้อยปลาขี้เดือดอีกแล้วคือเบิ่งส่ง
เมนูหลัก
เมนูหลักเมนูประจำทีมเลยนี่
ประจำทีมเลยออกคลิปจะได้คือได้กินได้
ใช่ บ่ก้อยปลาขาวกับก้อยปลาขี้เดือด แต่ว่าแซ่บเด้อ
แซ่บอีดีเหรอ
เฮ็ดดีๆเด้อแซ่บเด้อนี่เด้อ
มาตรฐาน มีแต่คนติดใจกินจะได้เมื่อซ้ำตลอดเมื่อก้อนหมูซ้อม
ก้อนหมูพร้อมเด้
เมนู ไปครับเดี๋ยวให้ติดท้องปวดก่อนครับผม
ครับผม
ปลามันบอนอยู่คุณนะ
โอ้ โหดอีหลีวะ
เอา
โอ้สีปวดเลยวะเขาตรงกลางเลย
เอามาพี่น้อง ใส่กันงมปลา งูจะถือมันปึ๊ดกึดกึดอยู่ นั่นดิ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 มาแม่มาดิ
ถืออีดีวะ
อันเดี๋ยวได้แล้วนั่นละเอา
โอ้มันคักของมันตัวเนี่ย
<laughs>
เอามาไปกันหรอเรามัน ตัวบอกยังไงเลยวะ บอกเหยียบอื้อลืดอื้อลืดนี่วะ นี่โอ้ สุดยอดเลยวะ
เอาละ
ไปหนึ่งแต้มครับผม
เมนูแล้วได้เมนูแล้ว
ใส่ไงดีอยู่ โอเคครับ เขาวะ
นี่
โอ้ยเอาจนได้เว้ย
เต้นหลอดตาหลอด
งมบ่ได้เอาหลังแหเลยที่นี่กูงึด กูหมอสามคน จ้าแน่นอนเลยจ้าสุดยอดฝีมือฝีมือ ฮึบ นี่ครับปลาตัวคือเทาไงเถอะวะ ตัวเทาๆเลยวะ ไปไปไปโอเคแล้ว
ผมยัง
โอ้เอาง่ายๆเลยวะลากเอาวะที่นี่สามคน
ละหมองมัน
นี่เรามองมันเคยได้ตลอด พอมันอยู่เขาโพ่นเนี่ยมันสิเขาโพ่นปลา เดี๋ยวเอาใส่ง่างไว้ก่อน
ตาทีม
ดู เกือบหลุดปะ
ฮัลโหล
มาจะใส่กันนี่สิไปใส่น่ะ
นี่นะ
เอ้ยไปเรื่อยๆไปนำทางไปพุ่นละ
เสียงงัวตอบผมเสียงคนตอบเลยนี่
เสียงคน
ว่าเสียงงัว
นี่
อันงัวตอบได้เห็นบ่
เสร็จแท้หวยวันนี้
ว่าแต่สิพากันย่างเข้ารัฐสภา
ครับมันได้ครับรถ
มันที่เขามาสนนี่แหละเขาว่า
จ่าฝูง จ่าฝูงย่างนอกน้ำหนางัวย่างตามเสือ
โอ้โหมันอยู่นี่เอ้
สุดแล้วแท้ว่ะแท้ว่ะ
ยเสร็จเขาบอกแล้ว
ดีป่ะ แท้ว่ะ
แท้แล้วเนาะ
ไหนไหนไหนโชว์โตดิ
เอ้ ยบอกแล้วแย่ครับฝีมือเขา
หาอยู่โดนแล้วนี่
กูสุดน้ำหมูเสีย
เอ็งว่าก็ที่ละส่วนอยู่หันล่ะ
กันแม่แล้วล่ะมันซื้อนี่มันก็อยู่นี่อีหลีน่ะ
ว่าเนาะก็มาเลาะนี่ก็ว่าเห็นได้หรอว่างั้นน่ะ
โอ้ก็เห็นเนาะไผสิเห็นทุกคนเนาะ มา
หมดตมอยู่
โอ้โหรู้สั่งแม่ก็
เอ้ย
แล้วสิยกขึ้นโชว์
ไม่แหวะ
ว้าเอาพอแล้วว่าแล้วแล้วจะเอาขึ้นโชว์เนี่ย
โอ้ ย ตัวดอก
ไม่ได้ตัว โอ้อีหลีเนี่ยโอ้ย ไอ้ยกขึ้นแม่แม่เอ้ย
ปลาสานี่มันแข็งแรงเลยข้องนี่
โอ้ยผ่ามึงจะเอาขึ้นหรือจะลุดไปเสยวะ
เอาให้รู้ได้โตแล้วอยู่นี่
โอ้ยกูทีหลังมาหนึ่งเกือบดัง โอ้ บอกเถอะบ่
ไหน ไหนมันคือหมันเหรอวะ
เหยียบพอดีเลยจะตีนแหเลยวะ ปากมึงเอ้ย
ให้ดมไปนี่
เดี๋ยว โอ้ยอยู่หลังพอดีเลย
มันออกหรือเปล่า
บ่แน่ใจเพราะมันอยู่ตีนแหเลยแหละ เหยียบลิ้นจุลุดจุลุดไปเลยปลาคอ เมนูของเราต้มปลาคอผมปลาคอไงกับปลาเข็ง เต็มเลยนี่ก็จะเป็นมี หมกปลาครับปลาลูกคองลูกมันนั่นแหละได้แม่มันมาเอาลูกมันมาพร้อม <laughs> นี่ก็ใส่บัวครับผมสิแกงใส่บัวกัน ไปเดี๋ยวแกะใส่บัวจะเข้าครับ
ว่านเนาะว่านทำมันมานี่คักโพดว่าน
แต่ไม่ได้อยู่บ้านเขาคือเก่า
ได้บ้านเฮาก็ได้ปลาเก็บตัว
ยุดห่วยไรทั้งห่วยทั้งบ้านเขา
ปลาเก็บตัวว่ามันสิเกือบ2 โลผมบอกว่าน
มา ครับ ปลาคอลงหม้อใช่ไหมหม้อเดือดแล้วพริกแกงลงแล้ว นี่แต่ปลาคอกับปลาหมอครับ ดูนะตัวเป็นไงตอน หมก ปลาลูกคอก ใส่น้ำปลาแดกไปกี่ตัวลูกโดดได้หลายครับเพราะว่าทีมกันมักลูกโดดครับ เราทำการหมูจักหน่อยนึง ไปหาใบตองก่อน ต้มปลากับใส่บัวใส่แล้วครับผมจักหน่อยก็ปรุงรสแล้วก็ปรุงเสร็จเลยก็เอาปรุงลงแซ่บเลยแล้วครับผมหอมผักซี่ใส่ลงไป น้ำเต็มหม้อเลยสดน้ำโคกๆชิมก่อนทีนี้ โอ้สุดยอดหอมนัว แถม ปรุงลงเลย เดี๋ยวปรุงก่อน ชุบ ยกออกเลยครับ ปรุงไว้ปรุงไว้ข้างๆนี่ละ
เอามาไกลๆเฮา บ่ได้กินเด้อ
ความบับเลยดิ
นี่บ่ บุญต้น
โอ้เมนูพิเศษตัวมัน
นี่ละ
ตำบักหุ่งเนี่ยตำบักหุ่งพิเศษเลย
ใส่หอยปังพร้อมแจ่ม
ขาว
จมอยู่ล่ะอยากไปอยู่ล่ะเพราะว่าลูกไปหนึ่งเต็ดเข้าหน้ารถไว้รถ
โอ้ปลาตัวนี้กินไส้เต็มท้องเลยพุ่นน่ะ
พุงมันแหม คือคัดออกคักแต่ว่า คัดออกคักแท้ จำซ้ำเลยบ่ล่ะ
ตัวใหญ่กว่าหมู่
เออโอเคเขาสิจำไว้ ผู้เฒ่าเพิ่นกระจ้องคือกัน หัวเราะคือถ่ายอยู่พุ่นน่ะ แต่ว่าสีเศร้าก็ใส่สายบัวกันนี่แหละสายบัวแบบโอ้เป็นตาแซ่บดีสายบัว
ของข้อดี
แม่น
มาตามได้ว่าจะตำบักหุ่งมา
ลุยเลยลุยเลย
แซ่บๆละแซ่บ
ปลา กินไส้เต็มท้องอยู่ปลากันเลย
นะ
รสชาติเดียวกันเลยกับว่า
ปลาไข่หลายดีครับปลาคอครับมันไข่ช่วงนี้
ว่ามันที่มันมูเลย
เออเนี่ยเอ้ามันห้อยกันที่นี่ครับแซ่บๆที่นี่
ฮอดดึงขึ้นไปบุญก็ได้
ถึงครับถึงนี่เอาเลยลุยรถ
อย่ามันบูด
เอาจะได้มีแห้งไปลงลุยกันต่อเฮามาเลยครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับที่นี่
เดี๋ยวบุญฟังมัน
เออนี่ได้แล้วครับ
เออ
แซ่บๆรส
นั่นเด้อเขียว
โอ้แต่หอมบ่มันก็หอมพุ่นแล้ว
โอ้ยติบของน้อยขาแม่ครับแท้
บ่ว่าเหรอบ้านอาจารย์จะสิบ่อิ่มแม่นบ่
จะกลับไปบ้านเด้อเนี่ย ติบเขาน้อยแล้ว จะไปขาแม่กูก็ยิ้มเลย
เหยียบใส่ทวนเลยพี่
ไว้เครื่องมองครับเนี่ยไส้อยู่เต็มซ้ำเลยเนี่ย
โควิดบ่มึงอ่ะ ไปไปไปกู
ตรงนี้ก็ไม่ได้พี่น้องในหมู่บ้านครับผมบ่แม่นคนนอกหรอกมันก็เศร้าเล่นกันเล่นซื้อครับ
ไอ้เว้ยเว้ย
ห้ามไอ กินข้าวร่วมกันห้ามไอ
ถ้าหาบ่เห็นเดี๋ยวมาแล่งไปหา
ความมันระแวง
โอ้ยหันใจบ่
เขียวคือแม่นแต่ว่าเขานั่งจ้องอยู่เลยเนี่ย
เขียวแม่น
เออคืออยู่แต่ว่าซั่นน่ะ
จุดยัง
แบ่งปันกันกิน
เออแบ่งปันกันกิน
เดี๋ยวบีงูเห่าก็ไปตาเนี่ย อย่าดองงูเห่า
ต้อง
คือว่าบัวมันสมบูรณ์กว่าว่ะ
เอา
บัวมืด นี่เอานี่ไอ้ครับ
ได้กัน
ตอนนะครับ
บัวมาว่าบัวมา หัวปลาไปเปลี่ยนบัว
เอาปลาไปเปลี่ยนบัวเลยบอกแล้วบัวสิขายดีเลยวะ
อ๋อบ่ธรรมดาแล้วแกงบัวยามเว้น
แซ่บเลยครับ
ใส่หน่อยโพด
โอ้ใส่เหมือนกำมือผมนั่นน่ะ
มันเบิดก่อเท่านั้นเขาดกพวกตึกแหดกทิมเบิด
แม่น
เออ เดี๋ยวอีกก่อเดียวนู่โอ้เฮ็ดจังได๋เนาะวะ ยังหอดแหลงบ่บัว ไปมือล้วนก็สิ
กลมกลมเลยฝีมือดีเดียว มันน่าต้มปลาแซ่บไปเลยวะ
น้ำมันก็แซ่บ ปลาก็แซ่บ
แซ่บทุกอย่างเลย นี่แหละเฮาว่ากินข้าวป่าครับ ชีวิตเฮานี่อยู่ในจุดนี้ก็สุดยอดแล้ว
มื้อด้วยพุ่น มื้อพาไปกินปลา
ข้าวเลยครับ ปลาข้าวเลยเหรอวะ
เออ
คือยกกันสินะ
ข้าวมื้อ
น้ำว่างบ่ เออ ปลาข้ามเขตอีกแล้ว
บ่เป็นหยัง ยามเว็นไปได้
บ่
เออ ในบุรีรัมย์นี่
อ๋อ
แต่ว่าต้องเข้าก่อน 4 ทุ่มเข้าบ้าน
เออ จอด จอดกินข้าวก่อน ว่าไทบ้านไหนล่ะ
ไทบ้านไหนบุ มา มา มา
มาแต่ไสหน่อยเนาะ
ไทจังได๋คะแม่
ก็แม่แต่เลยเด้
มาแต่ไสเนาะบ้านนี้เนาะ
เอิ้นว่าเขมรต่ำ
ต่ำตัว เตี้ย
ว่าแล้วตัว มาบ่ขออนุญาตเขา
นำมาดิ
บ่ต้องนำมาบ่
ทีหลังมามันต้องบอกเขาเขียนป้ายติดไว้ว่า ไปทุ่งนา
ไปทุ่งนาหม่องใดต้องระบุ
ต้องระบุของความ
บอกพิกัดพร้อมอยู่หม่องใดเห็นบ่
บ่ระบุเขาก็ยังคือเขา
นำมาถือคือเก่านั่นแหละ มันดังดำดีคือหยังนี่ ครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศทั้งที่ครับ เป็นบรรยากาศเป็นบ้านครับผม เดี๋ยวจะไปหาปลากันต่ออีก พักเบรกกินข้าวกันครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว บ๊ายบาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดแซ่บ
เจ้า